ข่าวสดพาดหัว ทักษิณเผยถ้าเกิดอุบัติเหตุการเมืองเพื่อไทยถึงเสนอแคนดิเดตถึงสามคนเพราะเราโดนมาเยอะเราไม่ประมาทนี่คุณทักษิณพูดด้วยนะฮะ
ค่ะ
สมมุติอีกคนเจออุบัติเหตุยังมีอีกสองแต่ก้าวไกลไม่มีแคนดิเดตเบอร์ที่สองมีคนเดียว เป็นจุดที่ก้าวไกลเสนอคนใหม่ไม่ได้นี่คือจุดอ่อนของการเสนอแคนดิเดตนายกคนเดียว ขอไม่ให้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นก็จะตกมาที่พรรคที่ได้อันดับสอง
อา
คุณทักษิณกำลังใช้ดาบ
เรียบร้อย
ของก้าวไกลเองอะ ที่ดึงคะแนนไปจากทักษิณน่ะ
ค่ะ
เอามาแทงก้าวไกลกลับโดยไม่ใช้มือตัวเอง นี่คือเหลี่ยมคูของคุณทักษิณฮะแกเก่งเรื่องแบบนี้ ทีนี้ถูกถามหนักเข้าไปว่าถ้าสุดท้ายแล้วสวไม่เลือกก้าวไกลล่ะ คุณจะบอกว่าตอนนี้ต้องให้ก้าวไกลเขาเดินหน้าต่อไปนะ
เป็นเจ้าภาพก่อน
เป็นเจ้าภาพก่อนในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
แล้วพรรคการเมืองต่างๆก็ควรยกมือให้นะแต่จะผ่านหรือไม่ผ่านมันอีกเรื่องนึง เลยมีคนซักถามคุณทักษิณในคลับเฮาส์เมื่อคืนฮะ
ค่ะ
เขาถามไปถึงขนาดว่าถ้าสวไม่เลือกล่ะ พรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลไหมอะไรอย่างเงี้ยความหมายเขาไปดูลีลาการตอบของคุณทักษิณ
อา
เห็นเขาประกาศมาแล้ว
มีสิทธิ์ไหมคะที่เพื่อไทยจะจับมือกับก้าวไกล สักกี่เปอร์เซ็นต์คะท่าน
ก็จับไปแล้ว
กลับไปแล้วครับ
จับไปแล้วครับเห็นเขาประกาศมาแล้วไหมเหรอ
อืม
คือตอนนี้ประกาศแล้วใช่ไหมคะคือตอนนี้มันมีมีข่าวสองฝั่งว่าจับกับไม่จับ
จับฮะเขาประกาศชัดเจนนะครับ
จับ
ประกาศไปแล้วนะประกาศไปแล้ว
แล้วทีเนี้ยพอจับแล้วอะค่ะกองถามต่อนิดนึงได้ไหมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสว
เห็นไหม
ไม่เห็นด้วยจริงๆคือเห็นต่างจริงๆคือไม่เอาด้วยไม่ยกมือสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคะ
ก็มันอยู่ที่พรรค
ตามประชาธิปไตย
แกน ขั้นอยู่ที่พรรคแกนนำว่าพรรคแกนนำจะ จะเสนอจะจะไปคุยกับสวได้ไหม หรือว่า จะต้องไปเพิ่มจำนวนสส ให้มันถึง มันก็ได้แค่นี้ฮะ
อืม
อืมแต่ถ้าเกิดในกรณีที่จำนวนสวก็ไม่เอาด้วยแล้วสสก็ไม่ถึงท่านคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสุดท้ายของของของการเลือกตั้งครั้งนี้คืออะไรคะ
คือการยืดเยื้อรักษาการต่อไป
อืม
ประยุทธ์ก็ได้เปรียบไปเรื่อยๆ
จนกว่าจะ จนกว่าจะมีการ มีการเสนอ ในทางที่สวเห็นด้วย
อืม
หรือไม่ก็มีสสที่มารวมกันเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกแค่นั้นเอง
อืม อืม แล้วถ้าในในในความคิดของท่านทักษิณนะคะตอนนี้กวางอยากรู้ว่าอะไรที่จะเป็นแนวทางที่สวน่าจะเอาด้วยหรือเห็นด้วยมากที่สุด
เอ่อ
อุ้ยผมว่าทิ้งให้ก้าวไกลคิดไหมคุณดารินอันนี้
นั่นเนี่ยเพราะว่าพรรค
อืม
ผมคงเดาไม่ได้เพราะว่าผม
เดาไม่ได้จริงๆว่ะ
ผมคิดว่า
เห็นไหม
ต้องให้พรรคแกนนำเนี่ย
คือนี่คือประโยชน์ของคุณดวงฤทธิ์นะ
ซึ่งเขาก็คงต้องมีไอเดียของเขา
อย่าเพิ่งตอบลูกพี่เราตอบไปเยอะแล้วนะ
ดึงก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ดึงก่อนต้องให้ก้าวไกลก่อน
เออ ๆ ๆให้โอกาสเขาก่อน
แต่นี่หลุดมาเยอะแล้วนะ
บอกว่าก้าวไกลอย่าคิด
ค่ะ
โอ้เนี่ยถ้า
แทนประชาธิปัตย์
ยังเลือกไม่ได้นะรัฐบาลต้องรักษาการต่อไปเรื่อยๆนะก็จะมีแรงกดดันไง
เออ ค่ะ
นะ อ่ะคนนี้เขาถามเขาอุตส่าห์ถามไปถึงสวถ้าเกิด
อืม ไม่สนับสนุน
ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่าน
แล้วคุณทักษิณก็แบะท่าหลังจากนั้นก็บอกว่าเนี่ยก็ ต้องไปหาพรรคการเมือง มาสนับสนุนเพิ่มไง
ค่ะ
นะอ่าพรรคก้าวไกลเขาประกาศเป็นฉันทาเป็นสัญญาประชาคมกับคนเลือกเขาไว้แล้วไง
ค่ะ
มีลุงไม่มีเราจำได้ไหม
ใช่ ตัดเรียบร้อย
คุณทักษิณกำลังใช้ดาบ ของก้าวไกลเองอะ ที่ดึงคะแนนไปจากทักษิณน่ะ
ค่ะ
เอามาแทงก้าวไกลกลับโดยไม่ใช้มือตัวเอง นี่คือเหลี่ยมคูของคุณทักษิณฮะแกเก่งเรื่องแบบนี้ ที่เราให้ฟังยาวๆนะไม่ใช่อะไรนี่คือเหตุการณ์สำคัญช่วงนี้นะ
ค่ะ
ก้าวไกลกับเพื่อไทยที่ตอนนี้จับมือกันยืนยันว่าจับมือกันแล้ว
ค่ะ
ที่หลายคนไปบอกอ้าวเขาจับมือกันแล้วนี่เขาจับมือกันแล้ว
แต่
แต่เขารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ผ่าน
อา
แล้วเขาก็จะใช้ดาบของก้าวไกลเอง
ค่ะ
ที่ทิ่มเอาคะแนนจาก
เพื่อไทย
เพื่อไทย มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเอาสิคราวนี้มึงต้องพึ่งลุงแล้วคราวนี้ มึงพึ่งไม่ได้เนี่ยคราวนี้ นะก็จะเป็นดาบที่เฉือนคอก้าวไกลเอง กลายเป็นเพื่อไทยที่อ้าวเราไม่มีเงื่อนไขนี้เราจับมือกับคนอื่นได้เรามีเพื่อนได้
เออ ค่ะ
นี่คือการเมือง แล้วตอนท้ายเนี่ยจะเห็นว่าคุณด้วงพยายามดึงไว้ไอ้ก้าวไกลเขาคิดที่ตอนนี้ข่าวสดพาดหัว ทักษิณเผยถ้าเกิดอุบัติเหตุการเมืองเพื่อไทย ถึงเสนอแคนดิเดตถึงสามคนเพราะเราโดนมาเยอะเราไม่ประมาทนี่คุณทักษิณพูดด้วยนะฮะ
ค่ะ
สมมุติอีกคนเจออุบัติเหตุยังมีอีกสองแต่ก้าวไกลไม่มีแคนดิเดตเบอร์ที่สองมีคนเดียว เป็นจุดที่ก้าวไกลเสนอคนใหม่ไม่ได้นี่คือจุดอ่อนของการเสนอแคนดิเดตนายกคนเดียว ขอไม่ให้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นก็จะตกมาที่พรรคที่ได้อันดับสอง
อา
ท่านผู้ชมเห็นชัดหรือยังทีนี้
ค่ะ
นะความหมายคืออะไร คุณพิธาตอนนี้ถูกร้องเรื่องอะไรอยู่
หุ้นสื่อ
เรื่องหุ้นสื่อแล้วมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก เพราะยังไงกกตส่งศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
ค่ะ
เพราะมันแนวทางเดียวกับคุณธนาธรเลยแล้วคุณธนาธรเนี่ยหุ้นวีลักษณ์ไม่รอดบรรทัดฐานคือ
อืม ค่ะ
ประกอบกิจการสื่อจริงไหมที่อ้างว่าโอนแล้วเนี่ยแจ้งจดแจ้งว่าโอนหรือยังเปลี่ยนหรือยัง
อืม ค่ะ
แล้วเขาจดทะเบียนประกอบแล้วเขาทำสื่อจริง นะ ไม่หมายความว่าต้องเป็นทีวีเท่านั้นไง
ค่ะ
วีลักษณ์มีเดียทำแมกกาซีนแล้วตอนนั้นเนี่ยอ้างด้วยซ้ำว่าไม่ได้แต่เตรียมทำแล้วจะเลิกกิจการแล้วนะ
เออ
เขาไปดูถึงที่สำนักงานมีการเก็บข้าวเก็บของแต่เขาดูที่เฮ้ยยังไม่ได้แจ้งเนี่ยว่าโอนไปแล้วยังถือครองอยู่ในวันสมัครสสอ่ะแล้วเป็นประกอบกิจการสื่อจริงไหมประกอบจริงเรียบร้อย แล้วกลับมาดูที่คุณพิธา บริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเนี่ย ยังประกอบกิจการอยู่ชัดเจนเพราะในรายงานประชุมสามัญผู้ถือหุ้น
ค่ะ
นะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี่เองปีนี้เองฮะท่านผู้ชมดูที่ขีดเส้นใต้
นี่ล่าสุดเลย
การประชุมแบบไหนกันที่มันมีคนถามว่าบริษัท ไอ ที วี มีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่
อืม
แล้วแถมบันทึกเป็นรายงานเอาไว้ด้วยว่าคำตอบคือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทก็คือทำสื่อ
ค่ะ
แล้วมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบนิติบุคคลตามปกติ บันทึกเป็นรายงานเอาไว้เรียบร้อย
มีลายเซ็นเรียบร้อย
แล้วบริษัท ไอ ที วี เนี่ยเอาพูดแล้วก็พูดนะ คุณทักษิณชินวัตรกลุ่มชินขอบเดิมเนี่ย
ค่ะ
มีความสัมพันธ์เหนียวแน่นขนาดไหน นะ คนเขาก็เลยคิดไงว่าเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไอ้รายงานการประชุมถึงขนาดว่ามีบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้แบบเนี้ย
<laughs> ข้อมูล เออ ที่หลุดออกมาได้เนี่ยนะ
เออมันชัดเจนน่ะ แล้วบริษัทพรรคก้าวไกลเสนอชื่อคนเดียว
ค่ะ
ถ้าคุณพิธาถูกตัดสินไปไม่มีนายกจากพรรคก้าวไกลแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วพรรคอันดับสองคือใคร
เพื่อไทย สาม แคนดิเดตเนี่ย
นี่ ถึงบอกว่าแกเก่งไง ถึงบอกว่าแกเก่งไง
ค่ะ
เออ ซ่อนดาบในรอยยิ้ม เห็นไหมอันนี้ภาษิตจีนเขาพูดกัน
ก้าวไกลนี้ ดูอ่อนไปเลยอ่ะ
ขบวนการเสรีไทย เฟซบุ๊ก
ค่ะ
เขาถึงได้มีการ์ตูนนี้
อือหือโอ้โห
นะฮะ ช่วยแล้วนะเนี่ยเขาบอกนะ
แสบมากค่ะ
แต่ดูภาพนะฮะ
ข้าง
ช่วยแล้วนะ
ข้างบนตัวแทนน่ะนะคะ ก็มีทั้งพอ
อ่าเดี๋ยวจะดูอันแรกก่อนดูอันแรกก่อน
เออ
นะดูเมื่อกี้ก่อนฮะ
เออ
นะ
มีทั้งมีพอทอไงนะ
นี่ อ่า
แล้วก็จะไปช่วยคนที่ตกอยู่ในหลุมนั่นน่ะนะคะ แต่ช่วยยังไงอ่ะ อุ๊ย เอื้อมมือไปนะ แต่ว่าบันไดที่จะพาดลงไปอ่ะ ไม่ ไม่ได้ยื่นบันไดให้ค่ะ ยื่นมืออย่างเดียวแล้วมันถึงไหมล่ะ
อ่า แต่ ไม่ถึง
เออ ไม่ถึงไง แต่ช่วยแล้วไง
ก็ตกหลุมอยู่อย่างนั้นน่ะแต่อันนี้มันตกหลุมของมันเองมันขุดเอง
ค่ะลึกไปเรื่อยๆ
นะ ดีเขาไม่ช่วยฝังกบอ่ะ
<laughs>
แต่ที่นี่อีกการ์ตูนหนึ่งถัดไปเมื่อสักครู่นี้เขามีเพิ่มเติมมาเห็นไหม
ค่ะ นี่ไง
บันไดเนี่ยมันมี <laughs> มีพรรคพลังประชารัฐภูมิใจไทย
<laughs> ค่ะ
ชาติไทยพัฒนาสวอย่างนี้นะตัวอย่างนะ
เออ ค่ะ
นะที่เป็นบันไดอ่ะ
เออ
นะโอ้โหในการ์ตูนเนี่ยเหนือชั้นมากนะ
ก็ไม่พลาดลงไปในหลุมนะ
ช่วยแล้วนะเห็นไหม
<chuckles>
และอีกแบนเนอร์ข่าวหนึ่งฮะอันนี้เขาทำล้อเลียน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store